มึง
ตอนบ่ายจะได้กี่ไฟล์วะเนี่ย
มึงทำชื่ออะไรเนี่ย
นะ อันเดิมไง ชื่อเลยนะจำไม่ได้
หนึ่งเก้าศูนย์ห้าป่ะ
อันเดิมนั่นน่ะ เวเวย่าอะไรนั่นน่ะ
อืม
ไม่ใช่ชื่ออะไรไม่รู้ต่อจาก
เม ย่าว่ะ เดี๋ยว อ๋อจีโร่หนึ่งเก้าห้าศูนย์
จีโร่
ใช่ไหม
มึงจีโร่ธรรมดากูต่อจากมึง
ของกูจีนี่
เออ
อ๋อแต่จีโร่เจนอ่ะกูทำไปแล้วแล้วก็มาจีนี่แล้วก็อันใหม่เลยนะสองพันหกของกูอ่ะ
มึงมีเท่าไหร่ทำไมทำเร็วจัง
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสี่
โอ้ยที่ร้อยกว่านี้เขาบอกไม่ใช่อันนี้ร้อยสี่สิบเอ็ดเลยอ่ะ
ทำไมมึงทำได้เยอะจังวะ
อะไร อันนี้ก็ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบพวกนี้ทำได้
เดี๋ยวไปดูก่อน
มึงเห็นร้อยนะ
น่าจะเสียนะ
ดีมากเลย เก้าสิบหกเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้อันที่สองเลย
อันที่สองเมื่อไหร่อะ
กูเริ่มข้อสองกูแก้เนี่ย มันด้านบนมันขาดแล้วกูต้องปรับขึ้นปรับขึ้นเก้าสิบหกเลย
เนื่องกันอยู่กับสัญชาตญาณอย่างนี้ ทีนี้ก็มาถึงเรื่อง ที่เรียกว่ากรรมกิเลสกรรมกิเลส คือศีลสี่ข้อแรก ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ สี่อย่างนี้เรียกว่ากรรมกิเลส กรรมที่ทำด้วยกิเลส หรือกรรมโดยกิเลส ข้อที่หนึ่ง ฆ่าสัตว์ มันก็เป็นเรื่องของสัญชาตญาณของความรู้สึก ถ้าว่าโดยทั่วไปต่ำลงไปโดยพื้นฐานก็สัญชาตญาณแห่งการต้องการอาหาร อย่างนี้ลิงมันก็จับปูกินลิงก็จับปูเปรี้ยวกิน มันก็เป็นการฆ่า แต่ถ้ามันไม่ใช่พื้นฐานอย่างนั้น มันก็เรื่องของการเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ของตัว เห็นแก่เกียรติยศชื่อเสียงของตัว นี่คือเป็นสัญชาตญาณที่รุนแรง มันก็ฆ่าผู้อื่นได้โดยง่ายเหมือนว่าเล่น ปาณาติบาตมาจากการ มาจากสัญชาตญาณแห่งการเห็นแก่ตัว สัญชาตญาณแห่งการเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นสัญชาตญาณแม่บทเป็นที่รวบรวมแห่งสัญชาตญาณทั้งหลาย แม้ว่าชาวนาจะต้องทำนา มันก็ต้องทำด้วยความเห็นแก่ตัวอยากจะมีชีวิตของตัวอยากจะเลี้ยงตัวมันก็เป็นสัญชาตญาณ มันก็เป็นเหตุให้ทำนาอย่างนี้ ซึ่งจะต้องทำให้มีการฆ่า อยู่ในการทำนา คือว่าเมื่อไถนานั่นมันจะมีสัตว์ในรอยไถตายมากเหมือนกัน นี่ก็จะทำปาณาติบาตโดยไม่เจตนา ฆ่าสัตว์โดยไม่เจตนา มันก็มาจากสัญชาตญาณ ทีนี้ข้อที่สองอทินนาลักทรัพย์ถือเอาสิ่งที่ผู้อื่นเจ้าของเขาไม่ได้ให้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ สัญชาตญาณ แห่ง ตัวตน หรือของตน เห็นแก่ตนพูดง่ายๆสัญชาตญาณแห่งการเห็นแก่ตน มันจึงไม่ จึงไปลักทรัพย์ของเขามา เห็นแก่ตนจนขี้เกียจนอนจะดีกว่าไม่ทำงาน นี่ก็เห็นแก่ตนจึงได้ขี้เกียจและนอนเสียคือเห็นแก่ตน เมื่อไม่มีอะไรจะกินขึ้นมาก็ไปขโมย ก็เลยเป็น ผลที่งอกงามออกไปเพราะสัญชาตญาณ แห่งความเห็นแก่ตนสัญชาตญาณในการต้องการอาหาร หรือเทพปฏิไปขโมยเขามาบำรุงบำเรอตนมันไม่ใช่เป็นเรื่องจำเป็นนะมันก็เป็นเรื่องเดียวกันเพราะมันเห็นแก่ตน นี่ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาร สัญชาตญาณ แห่งความเห็นแก่ตัว ทำไป อย่างพรวดพราดอย่างรอไม่ได้อย่าง ไม่กลัวแก่ความชั่ว หรือสัญชาตญาณในการสืบพันธุ์ ที่เขาปะไว้ด้วยกามารมณ์ที่ธรรมชาติปะไว้ด้วยกามารมณ์หลงไหลในกามารมณ์ บูชากามารมณ์ ก็ทำกาเมสุมิจฉาจาร เนื่องด้วยสัญชาตญาณแห่งกามารมณ์ในการสืบพันธุ์ หรือที่จะทำกันไปเรื่องอย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของสัญชาตญาณ ถ้ามันโกรธมันแค้นมันจะแก้แค้นหรือมันจะสบประมาท คนนั้นคนนี้พ่อแม่ ของลูกสาวจุดจุดลูกสาว